เธอรีบหาแฟนเร็วเอายังไงล่ะ ตอนตอนนี้เลยไหมล่ะตอนอยู่ในวงเลยไหมล่ะ หายังไงทุกคนสอนวิธีหาแฟนหน่อย คือคือ ใช่ มันหายังไง แบบหมายถึงแบบใช่มันหายังไง หรือฉันจะต้องโหลดแอปหาคู่ แบบอยากรู้ว่าแบบ เนี่ยอาจแบบ ออกจากวงไปอ่ะ ก็คือยังไม่ได้คิดนะว่าแบบเออจะไปทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ มันจะหาแฟนยังไงเลย หายังไงเลย ถ้าฉันรู้ฉันมีแฟนไปแล้วโอเค <laughs> เราหาคนที่ชอบค่ะแล้วเดินไปถามเลยว่าคบกันบอ <laughs> ปัดเจอแฟนคลับมันโป๊ะนะ <laughs> จริงคือถ้า <laughs> คือถ้าฉันแบบฉันสมัครแอปหาคู่ตอนเนี้ยตอนยังอยู่ในวงอะ <laughs> แล้วปัดไปเจอแฟนคลับอะโป๊ะ โป๊ะมากแฟนคลับคือรู้เลยว่าแบบอ่า ยังไงยังไงไม่ได้เลยต้องออกจากวงก่อนเดี๋ยวโป๊ะ ไม่ชอบไม่ชอบเวลาแบบ โป๊ะ ไม่รู้แบบว่าหน้าแตกดังโป๊ะ ปัดไปเจอเพื่อนในวงโป๊ะกว่า <laughs> แรงมากนะ